ต่อไปจะเป็นการแข่งขัน Football Thailand เซมิโปรลีกฤดูกาล ระหว่างทีมร้อยเอ็ด พีบียูไนเต็ดพบกับทีมโดนาเวหมายเลข11ธนโชติ ช้อนศรีหมายเลข14หมายเลข6สุภพรพงพินิจหมายเลข8สันติราชเวียงอินหมายเลข90ธีรพัฒน์ กันทา หัวหน้าผู้ฝึกสอนผู้ประเมินผู้ตัดสินชีวินอ่อนละออ
สวัสดีทุกท่านครับนำทุกท่าน Thailand โปรลีกรอบชิงแชมป์ประเทศไทยนะฮะนัดแรกครับเราแข่งกับเจ้าเยือนนะครับรายการนี้ครับ กำหนดตัดไม่ได้ครับตอนนี้โดมไหลบอลมาแล้วกับเกมโทษให้กับอภิภูส่องไกล นี้เป็นวัดพิกุลนะครับ ไก่ทองแสนธรรมวัฒน์เย็นรำชุติวัฒน์บุญภพ บอลเข้ามาในกรอบหาบอลยังไม่เจอแล้วก็นี้ยิงติดบล็อก กิตพจน์นะครับกิตพจน์คนกล้า ที่นั่นจะหมดยังขึ้นไม่ได้ไหลเข้ากลางครับสุภพรคืนให้นัทธประคันนัทประคันเปิดเข้าไปในกรอบเขต
เรวัต คุ้มบุญ
ได้เปรียบนะนัดเยือนนะครับ มาครับตรงนี้ปานพุ่งเข้าไปในกรอบเขตโทษมงเช็ค เสียบใต้คานนะ ปานครับตรงนี้
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับออกนำทีมโดม เอฟซี ทีมเยือนในชุดสีแดง1-0 อยู่มาได้หลายปีผมยังไม่ได้ตามบอสบุ๊กดู ได้เดี๋ยววันนี้พวกพี่จะเคลียร์ให้นะเสร็จงานเดี๋ยวจะให้ตำรวจด้วย <laughs> ตำรวจเพราะวันนี้วันสุดท้ายแล้วที่เราจะเจอกัน นะครับดูโอสถสภานะครับท่านเด็กๆก็ท่านศิษย์เก่าเป็นศิษย์เก่าโอสถสภาวันนี้พี่ภูสุนทรพนาเวศกับธงชัยและชัยศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ครับ แล้วก็มองแล้วก็โอสถสภาด้วย
มาได้น้องเล่นทางฝั่งขวานะครับนี่ธีรพัฒน์ สวนมาที่ศักดาให้สุภพร
ใช่2-1นะครับสกอร์บอร์ดครับ
โอ้ยหัวกะโหลกเลย โคราชให้กับธรรมวัฒน์ คืนมาให้กับธีวัฒน์แทงต่อให้
ศักดา
มันเฟื่อม อาชีบอกว่ามันเฟื่อม เติมทางฝั่งขวาอภิภูมิสุนทรธนาเวศ อภิภูมิสอดซ้ายทีขวาทีเข้าขวาเปิดบอลขึ้นฉลับ กรอบเขตโทษครับ บอลตรงนี้ยิงไกล สวยมากเลยนี่ ไม่ยิงให้เข้าขวาเป็นข้อ
ที่ สโมสรโดม เอฟซี เป็นตัวผู้เล่น
ฟังคุณอีก เป็นร้อยแล้ว ยิงสั้นๆทีนึงกินตอน แมง
หมดเวลาการแข่งขันครับชิงแชมป์ประเทศไทยนัดแรก101 พีบียูไนเต็ดเจ้าบ้านมิถุนายนที่สนามมหาวิทยาลัยกรุงเทพรังสิตเชียร์หรือก็ประชาสัมพันธ์ถึงเพื่อนพี่น้องที่อยู่กรุงเทพนะครับ ทีมงานกองเชียร์ชาวเรดพัฒน์ทีมนะ2ลูกก็ได้แชมป์นะครับ แต่2นัด นะครับวันนี้ถือว่าฤดูกาลนี้ได้เสร็จสิ้นลงแล้วครับ